ดียามสายๆครับ วันนี้มาถางหญ้าถางเถาวัลย์แถวเนี่ยสระน้ำเนี่ย มาดูโอ้โหเถาวัลย์เยอะ เครือไม้เล็กไม้น้อย พันต้นไม้เลยเฮ้ยเหมือนชีวิตคนมันคาอะไรสักอย่างเลยนะ วันนี้มาดูสวนตาสี สวนไม่ใหญ่เพียงครับ เนี่ยมี บ่อปลาอยู่สองบ่อ สามบ่อสี่บ่อนี่นะ มาเลาะมานานๆได้มาเที่ยวมาดูทีหนึ่งนี่ก็ พอใช้ได้อยู่ แต่หญ้าเยอะ เข้าหน้าแล้งแล้วเอาเครื่องมาตัดไว้นะ บริเวณนี้แหละแถวๆนี้แหละ เสียดายนาตรงนี้ก็ไม่ได้ทำเลยโอ้น้ำเยอะ ต้นกล้วยก็มี กำลังขยายผลอยู่ต้นกล้วย มาถางหญ้าถางต้นไม้ เถาวัลย์เครือไม้ต่างๆนะ ขอบคุณครับ